สวัสดีครับ ลองจินตนาการตามนะครับว่ามีครอบครัวหนึ่งที่แบบว่าร่ำรวยมหาศาลเลย แต่กลับพร้อมใจกันสละทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะฮะ เพื่อเข้าป่าไปแสวงหาทางจิตวิญญาณ เรื่องแบบนี้มีอยู่จริงในคัมภีร์โบราณครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆเรื่องนี้กันครับ เป็นเรื่องจากพุทธประวัติที่เรียกว่า ภิงสจริยานะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวการบำเพ็ญบารมีในอดีตชาติของพระโพธิสัตว์ หรือก็คือพระพุทธเจ้าของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ
ครับผม ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารภิงสจริยา .pdf นะครับ ซึ่งมีทั้งส่วนที่เป็นคาถาภาษาบาลี แล้วก็มีคำอธิบายขยายความหรือที่เรียกว่าอรรถกถาด้วย
ค่ะ ก็คือมีรายละเอียดครบถ้วนเลยทีเดียว
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือแรงผลักดันเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งใหญ่นี้ แล้วเรื่องราวนี้มันให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้าง เกี่ยวกับการปล่อยวาง การตั้งเป้าหมายทางจิตวิญญาณ เราจะมาพิจารณาเรื่องนี้ให้เข้าใจง่าย ๆ สนุกๆ แล้วก็ชวนให้คิดตามกันไปนะครับ
ค่ะ
เรื่องเริ่มที่กรุงกาสีครับ หรือก็คือเมืองพาราณสีในปัจจุบันนี้แหละครับ พระโพธิสัตว์ในชาตินั้นท่านเกิดเป็นบุตรของพราหมณ์มหาศาลเลยนะครับ ตระกูลโสธิยะ มีทรัพย์นี่คือโอ้โห80 โกฏ
เยอะมากนะคะ 80 โกด
เยอะมากๆครับ ท่านชื่อว่ากัญชนะกุมาร ท่านมีน้องชาย 6 คน แล้วก็น้องสาวอีก1คน ชื่อกัญชนะเทวี รวมพี่น้องทั้งหมดก็เป็น 8 คน พอมีน้องชายคนแรกท่านก็เลยถูกเรียกว่า มหากัญชนะกุมารนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ท่านก็ไปศึกษาศิลปวิทยาตามธรรมเนียมสมัยนั้น ที่เมืองตักกศิลา จนเชี่ยวชาญแล้วก็เดินทางกลับมาบ้านครับ
ค่ะ กลับมาพร้อมวิชาความรู้เต็มเปี่ยมเลย
ใช่ครับ พกกลับมาถึงบ้านเนี่ยพ่อแม่ก็ดีใจ แล้วก็อยากให้ท่านแต่งงานสืบสกุลตามประเพณีแหละครับ แต่ปรากฏว่าท่านปฏิเสธครับ ปฏิเสธแบบสิ้นเชิงเลย
อ้าวทำไมล่ะคะ มีพร้อมทุกอย่างเลยนี่นา
นั่นน่ะสิครับ ท่านบอกว่าลูกไม่ต้องการครองเรือน ท่านมองว่าโลกนี้เหมือนภัยเฉพาะหน้า เหมือนเรือนไฟ เหมือนเรือนจำ เหมือนก้องขยะ คือท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก
โห คำเปรียบเทียบแต่ละอย่างนี้ ชัดเจนมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ท่านบอกว่าจิตของลูกไม่ยินดีในกามเลย คือท่านเห็นว่าการใช้ชีวิตแบบคฤหัสถ์เนี่ย มันเต็มไปด้วยความน่าเบื่อหน่าย ความวุ่นวาย
ค่ะ
จุดนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ คือการปฏิเสธชีวิตที่สุขสบายมากๆ ทั้งๆที่มีพร้อมทุกอย่างเลย ทั้งทรัพย์สมบัติชาติตระกูล มันดูขัดกับความเข้าใจของคนทั่วไปมากๆเลย อะไรคือเบื้องหลังความคิดนี้คะอาจารย์
ค่ะ ตรงนี้เป็นมุมมองที่สะท้อนแนวคิดสำคัญทางพุทธศาสนานะคะ คือเรื่องเนกขัมมะ
เนคขมะ
ใช่ค่ะ คือการออกจากกาม การสละความสุขทางโลก เพราะท่านมองเห็นภัยในภพ หรือก็คือการเวียนว่ายตายเกิด ว่ามันเป็นต้นตอของความทุกข์ มันไม่น่าปรารถนาเลย เหมือนที่ในอรรถกถาท่านขยายความเปรียบเทียบไว้ชัดเจนมากค่ะ ว่าเหมือนกำลังหนีช้างดุที่วิ่งไล่ เหมือนเพชฌฆาตเงื้อดาบจะฟัน หรือเหมือนกำลังเดินไปหาหลุมถ่านเพลิงร้อนๆนะคะ
โอ้โห ฟังแล้วน่ากลัวเลยนะครับ
ค่ะ ท่านไม่ได้มองว่ามันเป็นความสุขเลย แต่เห็นเป็นสิ่งน่ากลัวมากกว่า นอกจากนี้ท่านยังประกอบด้วยคุณธรรมที่สำคัญอีกอย่างคือฮิริค่ะ
ฮิริ
ค่ะ คือความละอายต่อบาป ละอายต่อสิ่งไม่ดีงาม ซึ่งเป็นธรรมฝ่ายขาวที่ทำให้ท่านไม่อยากจะข้องแวะกับกามคุณ หรือสิ่งที่อาจจะนำไปสู่ความไม่ดีงามทั้งปวงเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือท่านเห็นโทษภัยชัดเจนมากจริง ๆ ทีนี้พอท่านยืนกรานปฏิเสธแบบนี้ พ่อแม่ก็คงกลุ้มใจนะครับ ก็เลยลองอีกวิธีหนึ่งคือส่งเพื่อนสนิทของท่านมาช่วยพูดมาเกลี้ยกล่อม
อ๋อ ใช้เพื่อนมาช่วยคุยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ก็คงชี้ให้เห็นถึงความสุขของการมีครอบครัว การมีลูกหลานสืบสกุลอะไรทำนองนั้น แต่ว่าคำพูดเหล่านั้นนะครับ กลับให้ผลตรงกันข้ามเลย
หรอคะ เป็นยังไงคะ
ในคาถาท่านบอกว่า มันเหมือนกับเอาเหล็กร้อนแดงๆ อย่างผานไถที่เผาไฟจนร้อนจัดนะครับ มาจี้ที่หูท่านเลยทีเดียว
โห แรงขนาดนั้นเลย
ครับ เพราะว่าใจท่านมุ่งมั่นไปสู่การบวชอย่างเดียวแล้วจริงๆ
ค่ะค่ะ
เพื่อนๆก็คงแบบ งงไปเลยนะครับ ก็เลยถามกลับไปว่าอ้าวถ้าไม่ต้องการความสุขทางโลกแบบนี้ แล้วต้องการอะไรกันแน่
นั่นสิคะ อยากรู้เหมือนกัน
คำตอบของท่านชัดเจนมากครับ ท่านตอบว่า เราไม่ปรารถนาความเป็นคฤหัสถ์เรายินดีอย่างยิ่งในการออกบวช
โอ้โห ประกาศจุดยืนชัดเจนแน่วแน่มาก
ใช่ครับ แน่วแน่จริง ๆ ทีนี้พอเพื่อนๆกลับไปรายงานให้พ่อแม่ฟัง สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นอีกครับ
คะ ยังไงคะ
แทนที่พ่อแม่จะได้ฟังแล้วจะห้ามปรามหรือเสียใจ กลับบอกว่า ถ้าลูกเราพอใจในการบวช พ่อกับแม่ก็จะบวชด้วย
หา จริงเหรอคะ พ่อแม่ก็จะบวชด้วย
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังมีอีก
ค่ะ
น้องชายทั้ง 6 คน น้องสาวอีก1คน รวมถึงทาสชายทาสหญิง แล้วก็เพื่อนสนิทที่ไปเกลี้ยกล่อมท่านเมื่อกี้อีกคนหนึ่ง รวมทั้งหมดเลย ตัดสินใจสละสมบัติมหาศาล 80 โกฏนั่นนะครับ
ค่ะ
ออกบวชตามพระโพธิสัตว์ เข้าป่าหิมพานต์ไปด้วยกันทั้งหมดเลย
โห ทั้งครอบครัวทั้งบริบาลเลยนะคะเนี่ย สุดยอดจริง
นี่คือตัวอย่างที่ เรียกว่าสุดขั้วของการให้ความสำคัญกับเป้าหมายทางจิตวิญญาณเหนือสิ่งอื่นใด จริง ๆ เลยครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้แสดงให้เห็นพลังของความเชื่อมั่น แล้วก็ค่านิยมร่วมกันที่แข็งแกร่งมาก ๆ ในครอบครัวหรือในกลุ่มคนกลุ่มนี้เลยนะคะ ซึ่งมันต่างจากวิถีปฏิบัติหรือความคาดหวังทั่วไปของสังคมที่มักจะมุ่งเน้นการสืบทอดทรัพย์สิน สืบทอดวงตระกูลเป็นเรื่องสำคัญ
ครับผม
การตัดสินใจร่วมกันของทุกคนแบบนี้มันสะท้อนว่าพวกเขามองเห็นคุณค่าในเส้นทางเดียวกันกับพระโพธิสัตว์จริง ๆ ค่ะ ถึงแม้อรรถกถาบางแห่งจะบอกต่างไปนิดหน่อยว่าพ่อแม่สิ้นชีวิตไปก่อน แต่ว่าเนื้อหาหลักที่เราตามกันอยู่ตอนนี้คือ ท่านออกบวชพร้อมกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ครับ เข้าใจครับ หลังจากออกบวชกันแล้ว ทั้งหมดก็เดินทางเข้าป่าหิมพานต์เลยครับ ไปสร้างอาสมอยู่ใกล้ๆสระบัว ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมากๆบำเพ็ญสมณธรรม แล้วก็หาผลไม้รากไม้ในป่าเป็นอาหาร
ค่ะ ชีวิตนักบวชโดยแท้เลย
มีระบบการจัดหาอาหารที่น่าสนใจด้วยนะครับ แสดงถึงความเป็นระเบียบแล้วก็ความเท่าเทียมกันมากๆเลย
ยังไงคะ
คือน้องๆทั้ง 7 คนนะครับ จะผลัดกันไปหาอาหาร ซึ่งในเรื่องนี้จะเน้นไปที่เง่าบัว หรือที่เรียกว่าพิสะนะครับ
อ๋อเง่าบัว
ใช่ครับ พอหามาได้ก็จะเอามาแบ่งเป็นส่วนๆเท่าๆกัน วางไว้บนแผ่นหินให้แต่ละคน จากนั้นก็จะตีระฆังเป็นสัญญาณ ทุกคนก็จะมารับส่วนของตัวเอง แล้วก็แยกย้ายกันไปบำเพ็ญเพียรต่อ
อ๋อ เป็นระบบระเบียบดีมากเลยนะคะ เท่าเทียมกันด้วย
ใช่ครับผม
ทีนี้ความดีงามความตั้งมั่นในการบำเพ็ญเพียรของเหล่าดาบสทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันส่งผลสะเทือนไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลย
โอ้ ไปถึงสวรรค์เลย
ค่ะทำให้ที่ประทับของท้าวสักกะเทวราช หรือที่เราเรียกกันว่าพระอินทร์นะคะ ร้อนขึ้นมา
อ๋อ บัลลังก์ร้อน
ใช่ค่ะท้าวสักกะท่านก็เห็นเหตุการณ์ด้วยทิพยจักษุ ก็เลยทรงคิดว่า เอ๊ะอยากจะทดลองดูหน่อยว่าเหล่าดาบทนี้จะมีคุณธรรมมั่นคงจริงหรือเปล่า
อ้าว จะมาลองใจกันซะแล้ว
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วท่านทำยังไงครับ ท้าวสักกะก็เลยแอบทำให้เง่าบัว ส่วนที่เป็นของพระโพธิสัตว์ หรือมหากัญจนดาบสนะครับ หายไป
ฮะ หายไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับ หายไปถึง 3 วันติดต่อกันเลย
โห 3 วันเลย
วันแรกที่หายไปเนี่ย ท่านก็ยังคิดในแง่ดีนะครับว่า น้องๆ คงจะลืมแบ่งส่วนของเราไว้ละมั้ง
ค่ะ
พอวันที่สองหายไปอีก คราวนี้ชักเริ่มสงสัยแล้ว เอ๊ะ หรือว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า น้องๆ ถึงไม่พอใจ หรือว่าอยากจะขับไล่เราออกจากอาสมกันนะ
อืเริ่มคิดมากแล้วนะคะ
ใช่ครับ พอวันที่สามเง่าบัวก็ยังหายไปอีก คราวนี้ท่านตัดสินใจแล้วว่า ไม่ได้ละ ต้องเรียกประชุม ถามไถ่ความจริงกันหน่อย จะได้รู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไง ถ้าเราทำผิดไปจริง ๆ จะได้ขอขมาน้อง
ค่ะ ก็เลยเรียกประชุม
ๆ ใช่ครับ พอประชุมกันท่านก็ถามน้องๆ น้องๆ ทุกคนก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า ได้แบ่งส่วนของท่านพี่ไว้ให้ทุกวันไม่เคยขาดเลย
อ้าว งั้นก็แสดงว่า
ท่านก็เลยรู้ทันทีว่า มันต้องมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นแล้วล่ะ ไม่ใช่ฝีมือน้องๆ แน่นอน ทุกคนก็เลยรู้สึกสลดใจว่า เอ๊ะ ใครกันนะ มาทำแบบนี้
ค่ะ แล้วในที่ประชุมวันนั้นนะคะ ไม่ได้มีแค่เหล่าดาบสพี่น้องเท่านั้นนะคะ
อ้าว มีใครอีกเหรอครับ
ยังมีแขกพิเศษอีก 3 กลุ่มมาร่วมฟังอยู่ด้วยค่ะ คือมีรุกขเทวดาที่สิงสถิตอยู่แถวๆนั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็มีช้างเผือกเชือกหนึ่งที่หนีคนเข้ามาอาศัยอยู่ในป่าแถวนั้นเหมือนกัน แล้วก็มีลิงอีกตัวหนึ่งที่หนีหมองูมา โอ้โห มากันครบเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คุ้นเคยกับเหล่าดาบสิทธิ์อยู่แล้ว พอมีการประชุมก็เลยมาร่วมชุมนุมฟังด้วยนะคะ
ครับผม แล้วยังไงต่อครับ
ตอนนั้นเองครับ อุปกัญจนะน้องชายคนรองก็เลยขออนุญาตพระโพธิสัตว์ บอกว่าข้าแต่ท่านพี่ข้าพเจ้าขออนุญาตกล่าวคำสัตย์สาบานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้เป็นคนเอาเง่าบัวของท่านพี่ไป
ครับ
ต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่แบบว่าพลิกผันแล้วก็น่าทึ่งมากๆเลยครับ
ค่ะ
คืออะไรครับ
คำสาบานของเหล่านักบวชนะครับ มันไม่ใช่การแช่งให้คนที่ขโมยไป เจอเรื่องร้ายๆ ประสบภัยพิบัติอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
อ้าว แล้วสาบานว่ายังไงคะ
แต่กลับเป็นการอวยพรครับ อวยพรให้คนที่ขโมยไปเนี่ย ได้เจอแต่ความสุขทางโลก ที่พวกท่านสละทิ้งกันมาแล้วนั่นแหละ
ฮะ อวยทรเหรอคะเอาบัวของท่านไป ขอให้ผู้นั้นจงได้ม้า ได้โค ได้เงิน ได้ทอง มีภรรยาที่น่าพอใจ มีลูกหลานมากมายเถิด โห ฟังเผินๆ นี่คือพรชั้นเลิศเลยนะคะเนี่ย ใครๆก็อยากได้ ใช่เลยครับ ดูเหมือนเป็นพรมากๆเลย
แต่ว่าทำไมถึงเรียกว่าเป็นคำสาปหรือคำสาบานในบริบทของนักบวชล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ
คืออย่างนี้นะคะ จากมุมมองของผู้ที่เห็นโทษภัยในกามคุณ เห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิดแล้วเนี่ย การได้สิ่งเหล่านี้ทั้งทรัพย์สมบัติ เงินทอง คู่ครอง ลูกหลาน มันคือเครื่องผูกมัดค่ะ
อ๋อ เป็นเครื่องผูกมัด
ใช่ค่ะ เป็นบ่วงที่รัดเราให้ติดอยู่ในความทุกข์ของการเกิด แก่ เจ็บ ตาย การต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ ดังนั้นการอวยพรให้ได้สิ่งเหล่านี้กลับไป จึงไม่ต่างจากการสาปให้ต้องกลับไปวนเวียนอยู่ในกองทุกข์ ในวัฏสงสารอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ
โอ้โห เป็นมุมมองที่กลับตาลปัตรจริง ๆ ครับ เข้าใจแล้วครับ คือ มองว่าสิ่งที่คนทางโลกไขว่คว้ากันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือบ่วง คือความทุกข์นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
คำสาบานของดาบสิทธิ์ท่านอื่น ๆ ก็เป็นไปในทำนองเดียวกันหมดเลยครับ สรุปคือท่านก็อวยพร ในความหมายนี้ให้ผู้ที่ขโมยไปเนี่ยได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนทั้งโลกปรารถนากัน
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็มีตั้งแต่ขอให้ได้ประดับประดาด้วยของหอมของสวยงาม ได้เครื่องนุ่งห่มดีๆ มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย เป็นคฤหบดีร่ำรวย มียศศักดิ์ มีคนนับหน้าถือตา
ค่ะ หรือขอให้ได้เป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ครองแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาล มีอำนาจวาสนา ขอให้ได้เป็นพราหมณ์ปุโรหิตที่พระราชาบูชา มีคนยกย่องสรรเสริญ
ค่ะ
ขอให้ได้เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มั่งคั่งร่ำรวย เสพสุขทางโลกอย่างเต็มที่ หรือแม้แต่ตำแหน่งทางศาสนา อย่างพระเถระผู้ดูแลการก่อสร้างวัด หรือดูแลสงฆ์หมู่ใหญ่ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันเป็นภาระที่ต้องวุ่นวายจัดการเรื่องต่างๆ มาก
อ๋อ แม้แต่ตำแหน่งทางศาสนาที่ดูดี ก็ยังมองว่าเป็นภาระได้
ๆ ใช่ครับ ในสายตาของนักบวชผู้มุ่งเนกขัมมะแล้วเนี่ย ทั้งหมดนี้คือภาระ คือเครื่องผูกมัดทั้งสิ้นเลย แม้แต่คำสาบานสำหรับสัตว์ที่อาจจะขโมยไปอย่างช้างหรือลิง ก็ยังเป็นการขอให้พวกมันกลับไปสู่วัฏจักรเดิมๆ คือถูกมนุษย์จับไปใช้งาน ถูกควบคุม ถูกทรมาน ถูกเฆี่ยนตี
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ การกลับด้านความหมายของพรกับคำสาปแบบนี้เนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับระบบคุณค่าที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ของเหล่าดาบสกลุ่มนี้ได้บ้างคะ มันท้าทายค่านิยมที่เราคุ้นเคยกันในสังคมปัจจุบันมากๆเลยนะคะ
จริงครับ น่าคิดมาก
ส่วนองค์พระโพธิสัตว์เอง ท่านก็กล่าวคำสาบานที่ต่างออกไปอีกค่ะ
ๆ ท่านสาบานว่ายังไงครับ
ท่านไม่ได้ระบุโทษเจาะจงไปที่คนขโมย แต่ท่านกล่าวโดยรวมว่า ผู้ใดกล่าวว่าของหายทั้งที่มันไม่ได้หาย หรือสงสัยผู้บริสุทธิ์ใด ๆ ก็ตาม ขอให้ผู้นั้นจงได้เสพกามคุณอยู่ในเรือน จนกระทั่งตายเถิด
โอ้โห อันนี้ก็ชัดเจนมาก เป็นการย้ำถึงการเห็นโทษในกามคุณอย่างสุดๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตอกย้ำจุดยืนของท่านเลย
ในที่สุดพอทุกคนได้แสดงความบริสุทธิ์ใจ กล่าวคำสาบานกันไปหมดแล้ว ท้าวสักกะก็ ทนอยู่ไม่ได้แล้วล่ะครับ
ค่ะ
ทรงรู้แล้วว่าดาบสเหล่านี้ ท่านหมดอาลัยในกามคุณจริง ๆ ไม่ได้เสแสร้งเลย ก็เลยต้องปรากฏกายออกมา
ในที่สุดก็ยอมรับสินะคะ
ใช่แล้วครับ ยอมรับว่าเป็นฝีมือของพระองค์เอง ที่แอบเอาเง่าบัวไปซ่อนไว้ เพื่อทดลองใจเท่านั้นเอง แล้วก็นำเง่าบัวทั้งหมดมาคืนให้ พร้อมกับกล่าวสรรเสริญในความบริสุทธิ์มั่นคงของเหล่าดาบสด้วยครับ
ค่ะ
พระโพธิสัตว์พอทราบเรื่องก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรนะครับ แต่ก็กล่าวติงท้าวสักกะไปอย่างสุภาพ แต่ก็หนักแน่นว่าพวกท่านไม่ใช่นักฟ้อนรำหรือญาติสนิทมิตรสหายที่จะมาล้อเล่นกันแบบนี้นะ การกระทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมเลย
ก็คือตักเตือนไปตามสมควรนะคะ
ครับผมท้าวสักกะพอได้ฟังแบบนั้น ก็รู้สึกผิดจริง ๆ ครับ ก็เลยกล่าวคำขอขมา ยอมรับความผิดพลาด แล้วก็ขอให้เหล่าดาบสยกโทษให้ โดยยกย่องพระโพธิสัตว์ว่าเป็นทั้งอาจารย์และบิดาเลยทีเดียว แล้วก็ขอให้งดโทษในความพลั้งเผลอครั้งนี้
ค่ะ ก็ยอมรับผิดแต่โดยดี
พระโพธิสัตว์ท่านก็มีเมตตาอยู่แล้วครับ ก็ยกโทษให้ท้าวสักกะ แล้วก็หันไปบอกน้องๆ และดาบสอื่นๆว่า อย่าได้ถือโทษโกรธเคืองท้าวสักกะเลย ให้คลายความขุ่นเคืองใจ แล้วก็ให้ยินดีที่ได้พบเจอกับท้าวสักกะ แล้วก็ได้เง่าบัวคืนมาแล้ว
ค่ะจบลงด้วยดีนะคะ
ใช่ครับ เรื่องราวก็คลี่คลายไปด้วยดีครับ
หลังจากเหตุการณ์นั้น เหล่าดาบสทั้งหมดก็ได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียรต่อ จนกระทั่งได้สำเร็จฌานและอภิญญาค่ะ
โอ้สำเร็จทำชั้นสูงเลย
ค่ะ แล้วพอสิ้นชีวิตก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกกันทั้งหมดเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ
แล้วในตอนท้ายของอรรถกถานะคะ ยังมีการเชื่อมโยงตัวละครในเรื่องภิงสจริยานี้ กับการกลับชาติมาเกิดในสมัยพุทธกาลด้วยค่ะ
อ๋อ มีเฉลยด้วยว่าใครเป็นใคร
ใช่ค่ะ อย่างเช่น อุปกัญจนะน้องชายคนรอง ก็คือพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวานั่นเอง
โอ้โห
กัญจนเทวีน้องสาวคนเดียว ก็คือพระอุบลวรรณาเถรี อัครสาวิกาเบื้องซ้ายผู้เลิศทางฤทธิ์ค่ะ
ครับผม
ส่วนท้าวสักกะผู้มาทดลองใจก็คือ พระกาลุตตายีเถระ ผู้มีบทบาทสำคัญในการทูลเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพระประยูรญาติ
อ๋อ ครับครับ
และแน่นอนค่ะ มหากัญจนาดาบส พระโพธิสัตว์ในเรื่องนี้ก็คือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเองค่ะ
สาธุครับ ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วเรื่องภิงสจริยานี้ก็แสดงให้เราเห็นถึง การสละการปล่อยวางที่แบบว่ายิ่งยวดมากๆเลยนะครับ ทั้งทรัพย์สมบัติ ความสุขสบายทางโลกทุกอย่าง เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายทางจิตวิญญาณที่สูงส่งกว่าจริง
ค่ะ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก
ๆ มันแสดงให้เห็นถึงพลังของความตั้งใจที่แน่วแน่มากๆ แล้วก็ความกล้าหาญที่จะเลือกเดินในเส้นทางที่แตกต่างจากค่านิยมทั่วไปของสังคมอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
ใช่เลยค่ะ
ทีนี้เรามาคิดดูกันนะครับว่า แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายกับเราในยุคนี้ยังไง แน่นอนว่าคงไม่ใช่การบอกให้เราทุกคนต้องทิ้งบ้าน ทิ้งงาน ทิ้งครอบครัว เข้าป่าไปเหมือนในเรื่องนะครับ อันนั้นมันเป็นเรื่องของการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์
ค่ะคงไม่ใช่แบบนั้น
แต่เรื่องนี้มันชวนให้เรากลับมามองดูชีวิตตัวเองมากกว่าครับว่า ทุกวันนี้เรากำลังยึดติดกับอะไรอยู่บ้าง อะไรคือสิ่งที่เราให้คุณค่า ให้ความสำคัญจริง ๆ ในชีวิต แทนที่เราจะถามว่าเราควรทิ้งอะไรดี ลองเปลี่ยนคำถามเป็นไอ้ความสุขทางโลก หรือสิ่งที่เรากำลังไขว่คว้ากันอยู่ดี มันกำลังผูกมัดเราหรือว่ามันทำให้เราเป็นอิสระอย่างแท้จริงกันแน่
คำถามน่าคิดมากค่ะ
ครับ นี่คือหลักการเรื่องการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ที่น่าจะพอเป็นแบบอย่างนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ ไม่ใช่ทำตามตัวอักษรแต่เอาหลักการมาใช้
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องนี้คือจริยาอย่างที่บอก คือการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเนกขัมมะบารมี คือการออกจากกามหรือการสละความสุขทางโลก แล้วก็อาจจะรวมถึงอธิฐานบารมี คือความตั้งใจมั่นไม่หวั่นไหว แล้วก็ศีลบารมี คือความประพฤติที่ดีงามตลอดเวลา
ครับ
เรื่องนี้จึงเป็นเหมือนอุดมคติ เป็นแบบอย่างของการบำเพ็ญเพียรเพื่อเป้าหมายสูงสุด คือการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั่นเองค่ะ
ครับผม เป็นเรื่องที่ให้ข้อคิดและเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลยครับ
ค่ะ มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจที่อยากจะฝากให้ลองนำกลับไปขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
จากมุมมองของเหล่านักบวชในเรื่องนี้ ที่ท่านมองความสำเร็จทางโลกทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง เกียรติยศ ชื่อเสียง หรือแม้แต่ความรักความผูกพันในครอบครัว ว่ามันเป็นเหมือนคำสาปเพราะมันนำมาซึ่งความยึดติดและความทุกข์ในท้ายที่สุด ลองนำมุมมองที่มันกลับตาลปัตรแบบเนี้ยกลับไปพิจารณาดูนะคะว่า การที่เราได้ลองมองจากมุมที่มันต่างออกไปสุดขั้วแบบนี้ มันอาจจะช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็รับมือกับความปรารถนา ความทะเยอทะยาน หรือเป้าหมายต่างๆ ในชีวิตปัจจุบันของเราได้ชัดเจนขึ้น หรือเปลี่ยนไปได้อย่างไรบ้าง
โอ้ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ ก็สำหรับการสำรวจเรื่องราวภิงสจริยาในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการมองชีวิต หรือการปฏิบัติตามกำลังของเราไม่มากก็น้อยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ